เสือเจ้าแห่งนักล่า เป็นนักฆ่าตามสัญชาตญาณ ล่าเหยื่อเป็นอาหาร ยังชีพตามธรรมชาติ
ก็วันนี้เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2555 นะครับนี่เรามาออกหน่วย 3 หมอ 3 คอตามที่เห็นตามป้ายเนี่ยนะครับ ก็มีหมอคนหมอความแล้วก็สัตวแพทย์นะครับ เราออกหน่วยตอนนี้ที่ สังขละบุรี นะครับ บ้านห้วยมาลัย นะครับ บ้านห้วยมาลัยสังขละบุรี ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่มีหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ มาออกบูธมีทั้ง โรงพยาบาลมาให้บริการนะครับ ในส่วนของเราก็จะมีทีมของทนายความ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้คุยอยู่กับคุณ ชัยยศนะครับ ซึ่งก็เป็นกรรมการ สภาทนายความทองผาภูมิในการที่มาออกหน่วยกับเรา3หมอ3คอนะครับ สวัสดีครับคุณชัยยศครับ ก็ความรู้สึกของการที่มาออกหน่วย นะครับ ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ด้วยทางสมาคมทองผาภูมิก็รู้สึกยินดีครับที่ได้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่กฎหมายและก็ความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยเห็นว่าโครงการนี้มันมีประโยชน์สำหรับประชาชนในพื้นที่อย่างมากเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหากฎหมาย แล้วก็ ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ทำกินต่างๆซึ่งมีปัญหาปัจจุบันก็สะสมมานาน วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทางสภาทนายความจังหวัดทองผาภูมิได้มีโอกาสร่วมงานกับโครงการ3หมอ3คอในครั้งนี้นะครับ
ครับก็ได้ทราบว่าทางท่านนี้ก็เคลื่อนที่อยู่แถวสังขละบุรีทองผาภูมิ แล้วก็ได้รับ ก็เรียกว่าข่าวสารข้อมูลในขณะเดียวกันได้รับคำปรึกษาต่างๆนะฮะจากประชาชนในพื้นที่ไม่ทราบปัญหาส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่องของอะไรบ้างครับ ประเด็นที่มีการถามมาก
เท่าที่ได้ สัมผัสกับชาวบ้านในพื้นที่ ส่วนใหญ่ปัญหา ในพื้นที่นี้ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ พวกที่ทำกินซึ่งไปทับ ป่าสงวนหรือว่า บางทีเนี่ยนะมันชาวบ้านบางทีก็อยู่ก่อนที่จะประกาศเป็นป่าสงวนและป่าสงวนมาประกาศภายหลังนะครับอันนี้มันก็ เกิดปัญหาขึ้นว่า เป็นการว่าใครบุกรุกใคร
ครับ
<laughs> อันนี้ส่วนหนึ่ง พอนอกพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ทับซ้อนนอกจากในบางส่วนแล้วได้จัดเป็นพื้นที่ของ นิคมสหกรณ์เพื่อจัดให้ราษฎรเขาทำกินซึ่งวัตถุประสงค์ของกฎหมายนิคมสหกรณ์นี่ก็ จัดให้ที่ทำกินอยู่แล้วแต่ในพื้นที่ในส่วนใหญ่มันเป็นป่าเป็นเขาพื้นที่ทำกินค่อนข้างจะน้อย
ครับ
ก็เลย ค่อนข้างจะเกิดปัญหาว่า ไม่ค่อยจะมีที่ทำกิน
ครับครับ
<laughs> การที่จะจัดก็จัดยากที่จะจัดให้ราษฎรทำกิน
ครับ
นอกจากนั้น มันก็มีกฎหมายประกาศทับซ้อนมาเช่น กฎหมายพรบอุทยานแห่งชาติปี 2534 ก็ประกาศ ทับซ้อนเข้ามาในพื้นที่เดียวกันนี้อีก
ครับ
ก็ทำให้เกิด ปัญหาขึ้นไปอีกว่าที่ทำกินเดิมก็น้อยอยู่แล้วก็ทำให้ยิ่งน้อยขึ้นไป
ครับผมเนื่องจากมีพื้นที่มีจำกัดทรัพยากรมีจำกัด
ครับ ครับ แล้ว ครับแล้วก็
คนก็มากขึ้น
ในพื้นที่นี้ก็มีการสร้างเขื่อน ก็ราษฎรที่อยู่ภายใต้การสร้างเขื่อนก็ถูกน้ำท่วมก็มีการอพยพราษฎรขึ้นมาจัดสรรให้ที่ทำกินให้ราษฎรที่ถูกน้ำท่วมส่วนหนึ่งนะครับ แล้วพื้นที่ ที่มีอยู่เดิมเนี่ยที่ไม่ได้ถูกน้ำท่วมมันก็ถูกเบียดเข้าไป แล้วก็ลูกหลานที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็ทำให้พื้นที่ทำกิน ค่อนข้างจะจำกัดก็มาเบียดกันในชุมชนแคบเข้ามา
ครับ
ไอ้ส่วนสงวนป่าสงวนมันก็ต้องสงวนเอาไว้เพื่อที่จะธรรมชาตินะครับ
ครับ
ครับก็
และพื้นที่สังขละบุรีก็เรียกว่าเป็นรอยต่อระหว่างไทยกับ พม่านะครับเพราะนั้นก็จะมีประเด็นเรื่องของคน
ครับครับ หลายสัญชาติครับครับ
หลาย ชาติหลายสัญชาติหลากหลายวัฒนธรรม
ครับ ครับ
มีทั้งมอญมีทั้งกะเหรี่ยง
ครับ
นะครับ
ที่พื้นที่เนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่สามเชื้อชาติ
สามเชื้อชาติครับ
ฮะ มอญพม่ากะเหรี่ยงไทยแล้วแถมยังมีไอเขาเรียกว่าลาวนอกคน
อ๋อครับผม
ลาว อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่ว่าเป็นชาวบ้านที่อพยพมาจากเวียงจันทร์ดั้งเดิมเลย
ครับ
เนี่ยเข้ามาอยู่ทางโซนพม่าแล้วก็บางส่วนก็เข้ามาในเขตประเทศไทยซึ่งเป็นเขตติดต่อครับ
อ๋อ ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็มีหลายอย่างเช่นโรคติดต่ออะไรต่ออะไรก็มีการควบคุมกันมีการควบคุมโดยวิธีทำบัตรทำอะไรเพื่อจะควบคุมที่อยู่ ว่าตั้งอยู่เป็นหลักแหล่งเป็นศูนย์เป็นอะไรเพื่อง่ายต่อการควบคุมในเรื่องโรคติดต่อเรื่องอะไรต่างๆปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
การทำร้ายร่างกายกันอะไรเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับขโมยทรัพย์สินอะไรก็มีบ้างแต่จะเป็นส่วนน้อยเพราะว่า โดยปกติแล้วคนที่มาเป็นต่างชาติเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมี ลักษณะนิสัยที่ก้าวร้าวหรือว่าแบบนี้มาก
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้คือทั่วๆไป
ครับครับ
สภาพทั่วๆไปนะครับแล้วก็สำหรับทีม ของ คณะกรรมการสภาทนายความของทองผาภูมินี่มีเครือข่ายของทนายนี่มากไหมครับ
ครับ สภาทนายความทองผาภูมิเนี่ยได้รับการจัดตั้งตามพระราชกฤษฎีกาปี 2548 โดยมีทนายความในพื้นที่สังกัดมีทะเบียนในพื้นที่มีสำนักงานในพื้นที่ ทั้งหมดมีทนายความทั้งหมดประมาณ 12 คน
ครับ
ที่เป็นกรรมการบริหารของสภาทนายความตอนนี้มี 6 คน
ครับผม
เป็นครับ6 คนก็ ภาระหน้าที่ ก็คือเกี่ยวกับ เผยแพร่กฎหมายเกี่ยวกับช่วยเหลือประชาชนการกฎหมายในกรณีที่ ราษฎรในเขตพื้นที่ของอำเภอ Sangklaburi และทองผาภูมิเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องที่ว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมและฐานะยากจน
ครับ
มันจะต้องเข้าหลักเกณฑ์2กรณีคือไม่รับความเป็นธรรมและยากจน
ครับ
จึงจะได้รับความช่วยเหลือครับครับ
อ๋อครับคือประชาชนทั่วไปสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้แต่ภายใต้สอง
สองเงื่อนไข
เงื่อนไขนี้
ครับครับ
ครับผม
นอกจากนั้น
ถึงแม้ไม่มีเงินเลย
ไม่มีก็ต้องยากจนฮะ
ก็ยากจนก็คือโอเคเลย
ต้อง ยากจนต้องยากจนยากจนต้องยากจนจริงๆ
ครับ จริงๆ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องที่อยู่ภายใต้การติดตามนะฮะและการให้คำปรึกษาเนี่ยมากไหมครับ ในเฉพาะพื้นที่ที่ดูแลอยู่ Sangklaburi กับทองผาภูมิ
ก็มีอยู่ประมาณ2-3เรื่องมีเรื่อง สิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวก อะไรอะเรียกว่า อนุรักษ์พวก NGO อะไรนี่เขาก็มีปัญหาเรื่อง
อ๋อ
เด็กเรื่องอะไรซึ่งจะต้องมีการรับรองอะไรเพื่อ บางทีเช่นจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องมี ขอศาลเพื่อรับรองให้เดินทางไปได้ไม่งั้นมันจะไม่
อ๋อเพราะปกติจะต้องอยู่เฉพาะในพื้นที่นั้นๆอ๋อครับผม
ครับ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  เราต้อง
ก็เป็นประเด็นเรื่องของการที่จะเคลื่อนย้าย
ครับเคลื่อนย้าย
นะครับไปทำมาหากินต่างถิ่นหรืออะไรเหล่านี้นะครับ
ครับ หรือพวก เช่นมีกิจกรรมอะไรต่างประเทศเนี่ย จะต้องมาขอให้รับรอง
อ๋อ ครับผม
ขอศาลนะ ก็ต้อง
ศาลก็ต้องสามารถที่จะเซ็นรับรองเป็นกรณีกรณีได้
ไม่ใช่เซ็นรับรอง ยื่นขออนุญาตและไต่สวนและให้ศาลรับรองว่าสามารถเดินทางไปได้
ครับผม อ๋อ
ไม่งั้นมันทางพาสปอร์ตวีซ่าเขาก็
ก็จะไม่ออกให้
ต้องหา
ครับผมเข้าใจครับ ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับในพื้นที่ของทองผาภูมิสังขละบุรีที่เรามาออกหน่วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่เราได้มีทนายความที่มีจิตอาสา แล้วก็มาร่วมกับมูลนิธิวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แล้วก็โรงพยาบาลพหลพลวิหาเสนาในกิจกรรมที่ชื่อว่า3หมอ3คอนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ คุณชยศที่ว่าได้กรุณาให้ความเป็นกันเอง แล้วก็มาออกหน่วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ต่อไปเราก็มาดูสัตวแพทย์ now Veterinarian นะเป็นภาคภาษา you come both of you นะครับ อันนี้เป็น3หมอ3คอที่เป็นกิจกรรมในเมืองไทย แต่ว่าเนื่องจากทางวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนและมูลที่วัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั้น เรามีอาสาสมัครจากทั่วโลกในครั้งนี้เรามีอาสาสมัครที่เป็นสัตวแพทย์นะครับอยู่2ท่านนะครับ ก็เรียกชื่อสั้นๆ I call nickname Paul and B Okay, Paul,
<laughs> Thank you.
she a veterinarian from Colombia. Okay, and B veterinarian from Brazil. Now we can communicate in your language. <laughs> Okay, because this video will go worldwide, and after that we can translate into Thai later, whatever. Okay, so now what is your idea or what is your concepts or whatever opinion about Come to Joy, about charity?
Okay.
Okay, Tiger Temple Charity, because this time we have a veterinarian mobile clinic, free of charge, do vaccination, rabies vaccine, and treat scabies for dog and cat. And this is first time that you have a chance come to join. You can speak whatever.
<laughs> Bueno, como dijo el doctor, mi nombre es Paula Marín, soy médica veterinaria de Colombia. La primera idea que tuve para venir a Tailandia era tener la posibilidad de compartir con los animales y me gustaba la idea de poder estar inmersa dentro de la vida budista, lo cual no hubiera sido posible en ningún otro lugar del mundo. Y también el hecho de compartir con tigres, que tampoco hubiera sido posible en ninguna parte del mundo, es muy bonito. Entonces esa fue la idea principal, poder ejercer mi profesión de una manera diferente y haciéndolo como voluntaria sin esperar pues nada a cambio, de manera enriquecedora para ambas partes de la situación. Eso es todo.
Yes. Okay. B from Brazil.
Bom, também como disse o veterinário, meu nome é Bianca Ribeiro de Souza, sou brasileira, veterinária, recém-formada. E para mim tá sendo uma ótima experiência poder, como recém-formada, tá trabalhando ajudando no Templo dos Tigres.
É uma experiência incrível poder estar em contato com os animais assim de tão perto e poder, além de ajudar, poder trabalhar também como veterinária. E a melhor parte agora que a gente está podendo viver é poder também trabalhar com a sociedade, com a comunidade aqui, através desse serviço veterinário ambulante, que nós estamos trabalhando vacinando os cachorros e os gatos contra a raiva. Então, está sendo maravilhoso poder contribuir também com a sociedade, além de estar em contato com os tigres e com a cultura budista. É isso, obrigada.
Yes, thank you very much.
Thank you.
Gracias.
Okay, thank you. ขอบคุณมากครับ Thank you.
ขอบคุณค่ะ
แค่อิ่ม อิ่มพอแล้วไอ้เสือ เสือหยุดลาเมื่ออิ่ม
อำเภอ Sangklaburi ท่านหัวหน้าส่วนราชการทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอ ท่านนายกอบต.ท่านผู้บริหารท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านอาสาสมัครพี่น้องประชาชน ชาว Sangklaburi โดยเฉพาะชาวหนองลูที่รักทุกท่านครับ ต้องขอบคุณมากที่วันนี้จัดให้มีงานนี้แล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาพบท่านทั้งหลายอีกครั้ง
เสือเจ้าแห่งนักล่า เป็นนักฆ่าตามสัญชาตญาณ ล่าเหยื่อเป็นอาหาร ยังชีพตามธรรมชาติเสือเป็นอยู่อย่างเสือ สง่างามทั้งมีความองอาจ เขี้ยวเล็บจอมพิฆาต ใครยุ่งเหยื่อเมื่อใด ไม่มีใครรอดตายจากกรงเล็บเขี้ยวเสือ
ให้ดูว่า สัตวแพทย์บราซิลกับโคลัมเบีย
หวาดเสียว
มาฉีด
หวาดเสียว
ป้องกันพิษสุนัขบ้านั่นจากบราซิลกับโคลัมเบียนะ โอเค injection
โอ้ โอ้
is governor of Kanchanaburi province
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเป็นอาสาสมัคร
Thank you very much.
You can injection
เออนี่
เขามา
วัคซีนเหรอฮะ
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
เจ็บไหม
โอเค thank you very much.
ใส่ลูกนั้นเลย
<laughs>
ยังไม่เว้น กักตุนเกินรับประทาน คนมันก็คือคน ไม่เพียงพอไม่หยุดความต้องการ ดูเสือเป็นอาจารย์ กินแค่อิ่มแล้วกัน กินแค่พอประมาณ เท่านั้นก็เกินพอ
เสือมันกินแค่อิ่ม อิ่มพอแล้วไอ้เสือ เสือหยุดลาเมื่ออิ่ม อิ่มไม่ฆ่า หิวค่อยล่า อิ่มไม่ฆ่า หิวค่อยล่าไม่ตะกละตะกามล่าเมื่อยามมันหิว
ดูน่ากลัวก็จริง
แต่คนร้ายกว่าเสือ คนน่ากลัวกว่าเสือ เสือมันกินแค่เนื้อ คนกินทุกอย่างไม่เหลือน่าอายเสือ
Mobile Veterinarian Clinic come to visit Sangklaburi, the border between Thai and Myanmar. What about?
Yes, maybe if we post that kind of videos in internet, the people start to know about this program, because most of the people that I know from Colombia don't know that this program exists and it's for free.
Oh, no, no, no. This is charity from Tiger Temple.
Yeah.
Yes.
Yes.
So this is what we do for the public.
So, and they will know, like, this is really nice because you're not just saving the tigers, but also helping the society, the communities,
Yes. So this is we bring the local people to participate.
everybody.
Yes.
And to show them like how important is the vaccination, the rabies.
And that's this is
Yes.
yes.
Because when you control the rabies in the rabies in the animals,
Teach.
Yes.
we control the rabies in the society at all, for humans and everything.
Yes. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
เสือเจ้าแห่งนักล่า เป็นนักฆ่าตามสัญชาตญาณ ล่าเหยื่อเป็นอาหาร ยังชีพตามธรรมชาติเสือเป็นอยู่อย่างเสือ สง่างามทั้งมีความองอาจ เขี้ยวเล็บจอมพิฆาต ใครยุ่งเหยื่อเมื่อใด ไม่มีใครรอดตายจากกรงเล็บเขี้ยวเสือ
เสือมันกินแค่อิ่ม อิ่มพอแล้วไอ้เสือ เสือหยุดลาเมื่ออิ่ม อิ่มไม่ฆ่า หิวค่อยล่า อิ่มไม่ฆ่า หิวค่อยล่าไม่ตะกละตะกามล่าเมื่อยามมันหิว